สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกับผม ATrader และนี่คือรายการเกมเมอร์ฝึกหัดนะครับผมในช่วงของ Top สิบเอ็ด วันนี้ก็กลับมาพบกับ FC ที่รักทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขอบคุณ FC ที่เข้ามากดไลค์กด หัวใจกด Subscribe กดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณทุกๆคนเลยจริงๆนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์ในประเด็นต่างๆนะครับ ต้องขอขอบคุณจริงๆเลย นะครับผมในช่วงของ Top สิบเอ็ด นะฮะ ช่วงนี้ไปดูสถานการณ์ของทีมของแอดมินกันก่อนเลยนะครับ สถานการณ์ทีมของแอดมินในช่วงนี้ไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะครับ เจอกับทีมใหญ่ๆทั้งนั้นเลยตอนนี้ตกมาอยู่อันดับ ผ่านมาแล้ว สิบแปด นัดตกมาอยู่อันดับ ห้า แล้วครับ โอ้โห โหดจริงๆครับ ก็คือแบบมันก็เป็นธรรมดาในเรื่องของเวลา เอ ไอ มันจัดทีมนะฮะ มันจะบวกลบนะฮะ ทีมของเราเจอกับ ทีมของคู่แข่งอะไรประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีผลในการแข่งขันนะครับ บางฤดูกาลจัดทีมของเราไปเจอกับทีมอ่อนมันก็โอเคแหละ แต่ถ้าบางฤดูกาลที่จัดทีมของเราไปเจอกับทีมที่แข็งแกร่ง กว่าอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ต้องทำงานหนักเหมือนกันนะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือโทเค็น เอ่อ เพื่อนๆก็ต้องมีไว้เสริมทีมนะครับ เพราะว่าการเสริมทีมการซื้อขายนักเตะมันต้องใช้โทเค็นเป็นหลักนะครับ แล้วก็ในการเพิ่มคุณภาพของทีมหลายๆอย่างนะฮะ ต้องใช้โทเค็นเป็นหลักเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นโทเค็นเป็นส่วนสำคัญนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการเติมโทเค็นนะครับ เอ่อ ตอนนี้โทเค็น ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคุณกล้องนะ ก็ยังใช้การไม่ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับ ว่าอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทักเข้ามาแล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าเกิดว่ามันมีแก้ไข ในเรื่องของเทคนิคให้นะฮะ สามารถเติมได้แล้ว เดี๋ยวแอดมินจะแจ้งข่าวอีกทีหนึ่งนะครับ นะครับผม ทีมของเพื่อนเป็นยังไงบ้าง สามารถเล่ามา มาเล่าสู่กันฟังได้นะครับ ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับ โดยในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่อยู่ในตัวเกมนะครับ เดี๋ยวแอดมินพาไปดูนะครับ ในส่วนของกิจกรรมต่างๆที่มีตอนนี้ก็คือมี Boot Lab นะครับ Boot Lab Boot Lab เพื่อนๆรู้กันอยู่ครับว่า ในส่วนของเลเวลหนึ่งนั้นก็คือฟรีนะครับ แต่ว่าในส่วนของเลเวลต่อไปก็ต้องเติมเงินนะครับ นะฮะก็ เนี่ยครับ เติมเงิน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะฮะ แล้วก็เลเวลต่อไป เนี่ยฮะ มันจะมีเลเวลบอกว่าฟรี เลเวลที่ไม่ฟรีก็คือเติมเงินประมาณนั้น อันนี้ก็คือแบบถ้า ระบบของคุณเกิกใช้ได้นะครับ เพื่อนๆก็จะได้เติมในในราคาที่ถูกลงนะครับ จริงๆแอดมินก็อยากให้ คุณเกิกแก้ปัญหาในส่วนของการเติมให้มันได้เร็วที่สุดนะครับ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นตอนนี้ยัง ทำการอะไรไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆไว้ด้วยณที่นี้นะฮะ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับ ในส่วนของกิจกรรมอื่นๆเนาะ นอกจากบูธแลบแล้วมันจะมีกิจกรรม เอ่อเดี๋ยวนะฮะเอ่อ ตัวกิจกรรมที่มีนะครับ ก็คือกิจกรรมนี้ครับ กิจกรรม เอ่อ อะไรนะเอ่อลูก hot shot นะฮะลูก hot shot ลูก hot shot ที่เพื่อนๆเอ่อ สามารถนำไปเติมนะครับสไตล์การเล่นนะครับของนักเตะได้ มีเพื่อนบางคนถามมานะครับ บอกว่าเอ๊ะแอดมินถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นสไตล์การเล่นคือ คือนักเตะไม่มีสไตล์การเล่นกับ นักเตะที่มีสไตล์การเล่นเนี่ยมันแตกต่างกัน มากไหมหรือยังไงอะไรประมาณนี้แต่ นะครับแอดมินก็ต้องตอบอย่างนี้นะครับว่าเออจริงๆแล้วในเรื่องของ เอ่อ option option ในตัวนักเตะที่มีมานะครับ มันมีผลกับตัวนักเตะอยู่แล้วนะครับ มันทำให้นักเตะเนี่ยมี เอ่อเขาเรียกว่าอืมมี option มากขึ้นนะครับทำให้นักเตะเล่นดีมากขึ้นนะครับ อย่างเช่นซัสฟิต กองหน้าอะ เปรียบเทียบเหมือนกองหน้านะอ๋อ ก็จะทำให้ยิงได้มากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นกิจกรรมตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆก็ลองเข้าไปเล่นดูนะครับ เพราะว่าตัวเกมนะครับค่อนข้างที่จะให้ในเรื่องของลูกยิงมาฟรีเยอะเหมือนกันนะอย่างแอดมินเนี่ยได้มาถึงหกลูก แล้วก็ super super shot อีกหนึ่งลูกหนึ่งก็รวมเป็นเจ็ดลูกนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะ เวลาเราเอาไปเติมกับ นักเตะที่เรามีอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย มันมันพอนะครับ มันพอคือ คืออย่างอย่างศูนย์หน้าของแอดมินเนี่ยมันมันพอนะครับ แต่ว่าสำหรับเพื่อนๆอาจจะเอออาจจะเยอะกว่านี้ แต่ว่าในความรู้สึกของแอดมินคือตัวเกมก็ให้มาเยอะเหมือนกัน แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะเพิ่มนะฮะก็สามารถซื้อได้นะครับ ซื้อได้เติมเงินซื้อได้นะครับ เห็นไหมครับ มีลูกลูก hot shot เพิ่มเอ่อที่ สิบเก้า ลูกเนี่ยใช้เงินเออไม่ใช่ครับ ใช้โทเค็นแค่ สองร้อยสี่สิบเก้า โทเค็นเท่านั้นเองนะครับ ก็ประมาณเกือบ ห้าร้อยอ่ะห้อนะเกือบ ห้าร้อย บาท อะไรประมาณนี้ นะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆลองมาเล่นดูแล้วกันนะครับอ่ะโอเค นะครับ แล้วก็กิจกรรมอื่นๆเนาะอย่างกิจกรรมอ่า clean sheet อ่ะกิจกรรม clean sheet พูดถึงหน่อยแล้วกันนะครับ กิจกรรม clean sheet ก็คือเวลาเพื่อนๆจบ ในรายการนะครับในรายการลีกน่าจะเป็นรายการลีกนะถ้าแอดมินจะไม่ผิด คือถ้าจบคือไม่เสียประตู เพื่อนๆก็จะได้รับแต้มแล้วก็จะได้รับของรางวัล ตามที่ตัวเกมให้ให้มานะครับ แต่ที่น่าสนใจคือมีโทเค็นด้วยเห็นไหมครับ มีโทเค็นสิบสองโทเค็นด้วยนะครับ อันนี้ก็ถือเป็น เอ่อ เอ่อเรื่อง เขาเรียกว่าอะไรเป็นสนับสนุนนะครับ เป็นสนับสนุนที่เกิดจากตัวเกมนะครับ เอ่อเกมวัดดวงเอาพูดไปแล้วนะครับยูไนครับอ่ายูไนครับเป็นเรื่องของ เอ่อสมพันธ์ครับสมพันธ์ต้องมาช่วยกันเล่นนะครับ สมพันธ์ สมพันธ์ที่เพื่อนๆอ่าสังกัดอยู่ต้องมาช่วยกันเล่นนะครับเล่น แล้วเพื่อให้ได้แต้มนะครับเพื่อให้ได้แต้ม เพราะว่ามันจะมีแต้มชนะแต้มเสมอแต้มแพ้นะ แพ้อาจจะไม่ได้แต้มแต่ว่าอาจจะมีเรื่องของ เสมอแล้วก็ชนะนะครับจะได้แต้มนะครับ ในส่วนนี้นะครับแต่ว่าคนในสมาพันธ์ต้องมาช่วยกันเล่นนะครับอ่ะ โอเคนะครับก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของกิจกรรมเดี๋ยวเดี๋ยวแอดมินดูก่อนว่ามีกิจกรรมอื่นอีกกิจกรรมอื่นอีกไหม อยู่ไหนครับอืมอ่าในเกมวัดดวงนะครับลูก hot shot นะหมดละอ่ะเร่งทำ clean sheet แชมเปี้ยนกระชับมิตรก็เคยคุยไปหลายรอบแล้วนะครับคงไม่ต้องพูดอีกนะครับอืมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคอมเมนต์ของเพื่อนๆดีกว่านะครับว่าเพื่อนๆคอมเมนต์อะไรกันเข้ามาในช่องทางของเอ่อ YouTube กันบ้างนะครับอ่าบอกนะครับ คอมเมนต์แรกเป็นของคุณ user อี ดับเบิลยู นะครับ อี ดับเบิลยู วัน นะครับบอกว่าอัพใหม่นะเกมอัพใหม่ สองพันยี่สิบสี่ อัพใหม่ขึ้นมามีอุ้ยเตะกลางคืนด้วยนะครับแต่ตัวเกมอ่ะเวลาเตะไม่เข้าอ่ะยังหมุนอยู่นะ คือยัง action ยังเหมือนเดิมอ่ะพูดง่ายๆแต่สิ่งที่แอดมินสังเกตก็คือมันมีเตะกลางคืนอ่ะอันนี้อันนี้แอดมินเห็นด้วยแล้วก็มีเงานะมีเงามีเงาของกลางคืน นะฮะเหมือน PlayStation นะถ้าแอดมินดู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 แล้วก็คล้ายๆนะครับเหมือน PlayStation นะในส่วนนี้ แล้วมันมีจังหวะที่เอ่อเหมือนกรรมการนะวิ่งมาแจกใบเหลืองอ่าอันนี้แอดมินชอบแอดมินชอบแต่ก่อนไม่มีกรรมการเลยแล้วปี๊ดปี๊ดแล้วทำไมอ่ะก็คือสมัยก่อนคือไม่มีกรรมการป้ายัง งงนะครับอืม แอดมินยังงงว่าเออ งงว่าทำไมมันไม่มีกรรมการแล้วมันเป่าปี๊ดมาจากไหนวะอะไรประมาณนี้นะครับแต่จริงๆในช่วงที่มีการอัปเดตเสร็จแล้วนะครับก็คือแบบเออมีกรรมการนะครับกรรมการไลน์แมนนะโอเคอ่านี้โอเคนะครับสมจริงมากขึ้นนะครับผู้เล่นเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่กองเชียร์อ่ะเพื่อนๆลองลองสังเกตกองเชียร์นะครับกองเชียร์นี่แบบมี action มีอะไรมากมายเพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้ แอดมินเห็นแล้วแอดมินชอบนะโดยส่วนตัวแอดมินชอบนะครับชอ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 บอันนี้ชอบชอบชอบในส่วนของกองเชียร์นะครับแล้วก็มีมุมมอง ในเวลาแข่งมันจะมีมุมมองเยอะมากขึ้นนะครับเมื่อก่อนมันจะมีสองมิติกับสามมิติถูกไหมแต่พอ แต่พออัพมาเป็นสองพันยี่สิบสี่มันมีมุมมองเพิ่มมากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นซูมนะฮะอาจจะเป็นมุม wide อ่ะเห็นชัดเจนกับเห็นแบบมุมกว้างอะไรเงี้ยเอออันนี้อันนี้อันนี้โดนอันนี้โดนอันนี้ชอบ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 เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย อ่าเหมือน อ่าเกมที่เป็นพวกอ่า พี เอส นะฮะพวก PlayStation นะครับที่มันจะมีแบบนี้ ของของ Top Eleven เนี่ยเพิ่งเพิ่งมาทำทำตามแล้วก็โอเคอ่ะดูดูมาได้ feel ดีได้ feel ดีนะครับ เอ่อแล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับที่แอดมินที่แอดมินชอบนะ แอด เอ่อเอางี้กันแอดมินอยากเพิ่มแอดมินอยากเพิ่ม ไม่ใช่ไม่ใช่แอดมินชอบคือแอดมินอยากจะเพิ่มคือแบบ เวลา อ่า เวลายิงเข้าอ่าใช่เวลาล้ำอ่ะเวลาล้ำหน้ามันมีจังหวะมันมีจังหวะแบบ ให้ดูภาพช้าใช่ไหม แต่เวลา เวลายิงเข้าอ่าเนี่ย ก็คือแอดมินอยากให้แบบ มีจังหวะ slow motion อ่ะ อ่าเพื่อนๆคิดเหมือนแอดมินไหม คือในเกมฟุตบอลเนี่ยมันไม่ใช่จังหวะล้ำหน้าอย่างเดียวไง คือสังเกตจากเวลาเราดูชมชมข่าวชมอะไรเนี่ยมันก็จะมีจังหวะแบบเฮ้ยยิงเข้าแต่ว่ามันยิงเข้าแบบไหน คือแบบล็อก ตบเข้าซ้ายยิง ด้วยขวาอ่ะแบบเนี้ยใช่ไหม เราก็อยากรู้ไงคือแบบมันจะเป็นภาพสวยๆไง นะครับมันเป็นภาพสวยในเมื่อมันเสียเวลาในการชมเกมอยู่แล้วนึกออกไหม คือเวลาเราไปชมเกมหรือว่า เวลาเราไปเชียร์ทีมทีมของเราอะนะเราเป็นผู้จัดการทีมนะ เราก็อยากรู้อะคือจังหวะของลูกทีมอะมันเป็นยังไงอะไรประมาณเนี้ย คือมันปู๊ดเดียวมันจบถูกไหมมันไม่มีภาพช้าไงแต่จริงๆอยากให้มันมีคือความหมายคืออยากให้มันมีมากกว่านะครับคือมันจะเพิ่มสีสันอ่ะเฮ้ยยิงเข้าภาพช้าอะไรเงี้ยไม่ต้องมาตัดต่ออะไรเหมือนแอดมินมาทำเนี่ยแอดมินก็ต้องมานั่งทำแล้วก็ slow motion ให้เพื่อนได้ชม อะไรประมาณนี้นะ คืออยากให้มันมีแบบว่าสำเร็จมาเลยคือแบบเออภาพช้ายิงเข้าอะไรเงี้ย แต่จังหวะยิงไม่เข้าก็แล้วไปนะคือจังหวะยิงไม่เข้าแล้วไป แต่จังหวะยิงเข้านะแอดมินแอดมินอยากให้เพิ่มอยู่ในในส่วนนี้ นะครับอ่ะอันนี้กด ไลค์กดหัวใจให้ก่อนนะครับอ่ะอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับใบเหลืองใบแดงครับว่าสะสมกี่ใบยังไงอ๋อ คุณมาร์กอะคุณมาร์กถามมาว่าอยากทราบข้อมูลเกี่ยวกับใบเหลืองใบแดงคือจริงๆอ่ะใบเหลืองเนี่ยมันจะมีสะสมใบเหลืองนะฮะสะสมใบเหลืองกี่ใบ แล้วก็พอครบกี่ใบนี่แหละมันจะได้ใบใบแดงแล้วก็หยุดไปหนึ่งเกม ประมาณนั้นนะฮะ ประมาณนั้นประมาณนั้น มัน ตรงนี้แอดมินเดี๋ยว แอดมินไม่ชัดเจนนะแอดมินไม่รู้ ว่าสะสมกี่ใบจริงๆเดี๋ยวแอดมินขอไปดูกติกาทีหนึ่งแต่ถ้าโดนใบแดงโดยตรงนะโดนใบแดงโดยตรงก็คือ พักเกมหนึ่งเกมในรายการนั้นแค่นั้นเองนะฮะในในนักเตะนะฮะ แต่ถ้าโดนใบเหลืองสะสมอันนี้เดี๋ยวแอดมินไปขอไปดูก่อนว่ามันจะกี่เกมมันถึงจะหา ให้ห้ามนักเตะลงเล่นในนัดถัดไปอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคก็ครบครบแล้วนะฮะครบแล้วทุกทุกทุกคอมเมนต์ของเพื่อนๆนะครับก็ขอบคุณเพื่อนๆแล้วกันนะครับที่คอมเมนต์กันเข้ามานะครับขอบคุณที่ คิดถึงแอดมินแล้วก็ให้กำลังใจแอดมินมาด้วยนะครับขอบคุณจริงเลยนะครับ ในส่วนของแอดมินนะวันนี้แอดมินมีเสริมมาในเรื่องของการการฝึกซ้อมแล้วกันนะครับการฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวมันมีแข่งอยู่เดี๋ยวแอดมินขออภัยนิดนึงนะแอดมิน เอ่อมันมีแข่งของรายการแอดมินอยู่เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะฮะก็คือจริงๆแอดมินตั้งใจมาวันนี้ตั้งใจมาเสริมแท็กติกของการฝึกซ้อมให้กับเพื่อนๆนะครับ คือเพื่อนถามมาว่ามันมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่คอมเมนต์มาแล้วถามว่า สี่หนึ่ง อะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เอ่อในส่วนของเพื่อนที่ถามมาบอกว่าแอดมินขอ เอ่อเดี๋ยวนะฮะขอ ขอแท็กติก ที่เป็น สี่หนึ่งหนึ่ง อะไรสักอย่างนะฮะเดี๋ยว ขออนุญาตค้นนะฮะเพื่อนๆที่ ดูอยู่ก็สามารถข้ามไปได้นะกดข้ามไปได้นะครับ แต่มันมีเพื่อนคนหนึ่งที่เขาถามมาแอดมินก็ต้องต้องตอบนะฮะเดี๋ยวนะแป๊บนึง เดี๋ยวเลื่อนไปขึ้นไปสี่สามสามอ่ะอะไรเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่คนนี้อืม อุ้ยสิบวันแล้วไม่ใช่ละนะครับ มันสักประมาณสักวันหนึ่งนี่แหละ มันสักประมาณสักหนึ่งวันสองวันนะ เท่าที่แอดมินดูเอ่อนี่ครับนี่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 เจอละนะครับ คุณ เอ็ม นะครับคุณ เอ็ม นะครับบอกว่า พี่ครับขอแผน สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง อืมอันนี้ก็มานั่งดูคือ สี่หนึ่ง นี่คือกองหลังสี่แล้วก็มี ดี เอ็ม ซี หนึ่งนะฮะ แล้วก็เอ่อ อะไรนะกลางสาม นะฮะกลางสามแล้วก็มีเอ่อ C เอ่ออะไรล่ะ กลางตัวลุกอ่ะหนึ่งตัวแล้วก็มีกองหน้าหนึ่งตัวเดี๋ยวแอดมินจัดให้นะครับวันนี้ก็จัดให้เพื่อนๆเลยนะครับ คือจริงๆแล้วแผนเนี้ยเนี่ยนะเขาเน้นรับเขาเน้นรับครับ เอาจริงๆนะคือเน้นรับเน้นรับแบบสี่ตัวคือมีกองกองกองหลัง เนี่ยนะ คือมีกองหลังสี่ตัวนะครับเดี๋ยวดูดูตามที่แอดมินบอกแล้วกันนะครับ เนี่ยเขามีกองหลังสี่ตัวแล้วมี มี ดี เอ็ม ซี อีกตัวหนึ่งอ่ะ ดี เอ็ม ซี อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือต้องถอดพวกกองกองหน้าออกตัวหนึ่งแล้วก็ เอา ดี เอ็ม ซี มานะ ดี เอ็ม ซี มาตัวหนึ่งนะเนี่ยแบบนี้เนี่ย ก็คือเน้นรับจริงๆคือเน้นรับแหละนะครับแล้วเพิ่ม เขาเรียกว่าเพิ่มกองกลางเข้าไปให้เป็นสามตัวนะครับ นี่ครับก็คือ สี่หนึ่งสามหนึ่งหนึ่ง นะแบบนี้นะครับก็คือมี มี เอ็ม ซี ตัวหนึ่งแล้วก็มีกองหน้าตัวเป้าอีกตัวหนึ่ง เพื่อนๆดูก็รู้แล้วว่ามันมันเป็นเน้นรับนะเน้นรับ เน้นรับนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้แท็กติกแท็กติกแอดมินแนะนำอย่างนี้ดีกว่านะครับไม่ต้องตั้งรับทั้งหมดหรอกครับเพราะมันเน้นรับอยู่แล้วก็ให้เลือกเป็นปกติแล้วกันนะครับ เป็นปกติแล้วกันแล้วก็ มันไม่มีปีกอ่ะคือมันไม่มีปีกอยู่แล้วคือเนี่ยมันไม่มีปีกนะครับเพราะฉะนั้นมัน เพื่อนๆก็เลือกเป็นผสมแล้วกันนะครับเลือกเป็นผสมสไตล์การผ่านบอลก็เลือกเป็นผสมแล้วกันนะครับ การสวนกลับก็เปิดไว้ก่อนนะครับการป้องกันก็โอเคอ่ะ สูงไว้ก่อนนะครับเน้นการเล่นก็สูงไว้ก่อนแล้วก็สไตล์การสกัดก็หนักไว้ก่อนนะครับ สไตล์การประกบนะฮะแอดมินเลือกการประกบตัวต่อตัวนะครับแต่อาจจะเหนื่อยเนาะอาจจะเหนื่อยนักเตะอาจจะเหนื่อยก็ไม่เป็นไรครับคือแบบ คือป้องกันไว้ก่อนนะครับแล้วก็เน้นกับหลักล้ำหน้าก็เปิดไว้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่ถามมานะครับคุณเอ็มนะ เนี่ยประมาณนี้นะครับ คือจริงๆแล้วแผนนี้นะ แผนนี้คือแบบ เน้นรับอย่างเน้นรับนะแล้วก็เน้นกองกลางนะครับเน้นรับแล้วก็เน้นกองกลางเยอะมากนะครับกองกลาง กองกลางสามตัวกองหน้าไม่ค่อยเน้นบุกนะสไตล์แบบนี้ นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ชอบแบบนี้นะครับคืออุดไว้ก่อนอ่ะเหมือนโชเซ่ มูรินโญ่อ่ะคือแบบ อุดไว้ก่อนแล้วก็แบบเออ เน้นผลน่ะคือแบบชนะ หนึ่งศูนย์ ชนะ สองศูนย์ เนี่ยไม่เกินนี้ไม่เกินนี้ สองหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะไม่เกินนี้ แต่ว่าสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ ต้องมีกองหน้าที่คมนะ อันนี้ต้องมีกองหน้าที่คม คือหลุดนี่ก็คือโป้งเลยคือจบนะฮะคือหลุดคือโป้งจบ นะฮะเพราะฉะนั้นกองหน้าของเพื่อนๆต้องคม นะโดยเฉพาะตำแหน่งของ เอ็ม ซี ต้องคม นะอันนี้ในส่วนส่วนนี้นะครับ ก็ คือต้องต้องบอกเพื่อนๆด้วยว่าถ้าถ้าใครจะคิดเล่นแผนนี้นะครับก็คือแบบ กองหน้าต้องคมจริงๆนะครับยิงโป้งเดียวจอดโป้งเดียวจอดอะไรประมาณนี้นะครับนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ หมดแล้วนะฮะวันนี้นะครับก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะ ที่ ให้กำลังใจแอดมินมาโดยตลอดนะครับนะฮะในช่วงเสาร์อาทิตย์นี้แอดมิน ก็มีเวลาคุยกับเพื่อนๆเยอะหน่อยนะครับก็ ไม่มีอะไรครับก็คือขอบคุณจริงๆอ่ะขอบคุณเพื่อนๆจริงๆที่ติดตามชมคลิปของแอดมินนะครับแล้วก็ ต้องการติชมในประเด็นไหนหรือว่าต้องการให้แอดมินทำคลิปเกี่ยวกับประเด็นไหนเกี่ยวกับ Top Eleven นะก็ทักกันเข้ามาได้ใต้คลิปนี้กันเลยนะครับวันนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณและสวัสดีครับ